สวัสดีค่ะ วันนี้พายุโนรูที่อ่อนกำลังลงก็ยังคงปกคลุมพื้นที่บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะและยังคงส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศในบ้านเราวันนี้ด้วยค่ะ โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะคะวันนี้แทบจะไม่มีบริเวณพื้นที่ไหนเลยนะคะที่จะไม่ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักนะคะส่วนในพื้นที่เสี่ยงที่ได้รับการแจ้งเตือนในวันนี้ก็คาดว่าจะมีพื้นที่มากถึงกว่า 67 จังหวัดนะคะรวมไปถึงบริเวณพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะคะซึ่งจะได้รับผลกระทบในวันนี้รวมกับอีกกว่า 66 จังหวัดทั่วประเทศค่ะ เริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะคะพื้นที่เสี่ยงนั้นจะครอบคลุมเกือบครบทุกจังหวัดยกเว้นจังหวัดเชียงรายนะคะส่วนภาคอีสานนั้นจะมีพื้นที่เสี่ยงครบทั้ง 20 จังหวัดค่ะตามมาด้วยพื้นที่ภาคกลางนะคะจะมีพื้นที่เสี่ยงครบทั้ง 15 จังหวัดรวมไปถึงกรุงเทพและปริมณฑลด้วยภาคตะวันออกมีพื้นที่เสี่ยงครบทั้ง 8 จังหวัดค่ะและปิดท้ายภาคใต้วันนี้จะมีพื้นที่เสี่ยง 10 จังหวัดค่ะขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและในบริเวณพื้นที่ลุ่มทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมไปจนถึงวันศุกร์ที่ 30 กันยายนนี้นะคะซึ่งก็อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากขึ้นได้ค่ะ สำหรับชาวเรือนะคะขอให้ระวังอันตรายจากคลื่นลมที่ค่อนข้างแรงทั้งในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยโดยอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยควรหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองโดยเฉพาะเรือเล็กในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันเสาร์ที่ 1 ตุลาคมนี้ค่ะ และช่วงนี้นะคะเราจะมาดูรายละเอียดของสภาพอากาศในแต่ละภาคกันค่ะ สำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะขอให้ระวังสัตว์มีพิษที่ลอยมากับน้ำนะคะรวมทั้งให้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยค่ะเนื่องจากยังคงมีฝนตกหนักไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะส่วนผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงนี้นะคะสายด่วน 1784 กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกทมหมายเลข 022485115 เตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ให้กับทุกท่านค่ะ และติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะคะในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่เวลาก่อน 2 ทุ่มสวัสดีค่ะ